สิวบนใบหน้าที่หายยากอาจจะคือสัญญาณของโรค สิวเป็นอะไรที่ต้องพบเจอกับทุกคนใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นที่ฮอร์โมนในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง แถมหน้ายังมันมากกว่าเดิมอีก นั่นก็คือช่วงวัยรุ่นจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ถ้าอยู่ในช่วงวัยทำงาน ระหว่างอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ยังมีสิวมารบกวนอยู่บนใบหน้า แถมไม่ยอมหนีไปไหนแบบง่ายๆด้วยสิ นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณบอกใบ้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของเราก็ได้นะคะดังนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังเจอปัญหาสิวบนใบหน้าที่หายยาก ลองมาเช็คดูว่าสุขภาพของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เริ่มจาก หนึ่ง โรครูขุมขนอักเสบจากเชื้อรา สำหรับโรคนี้พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือสิวเชื้อรานั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสาเหตุก็มาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยเชื้อที่เป็นสาเหตุก็คือ เชื้อราประเภทยีสต์ในกลุ่มมาลาซีเซีย ซึ่งเชื้อราชนิดนี้จะพบได้บนผิวหนังของทุกคน แต่ในบางคนเชื้อราชนิดนี้จะเกิดการเจริญเติบโตมากผิดปกติจนเป็นเหตุทำให้เกิดเป็นโรคผิวหนังได้ เช่น โรคเกลื้อน โรครังแคอักเสบ รวมถึงโรครูขุมขนอักเสบจากเชื้อราด้วย โดยอาการของสิวเชื้อราชนิดนี้จะมีอาการผื่นเล็กๆคล้ายสิวขึ้นตามบริเวณหน้าอก ไหล่ คอ หลัง หรือใบหน้าโดยเชื้อราชนิดนี้จะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเป็นตุ่มแดง มีอาการคันร่วมด้วย หรือบางทีก็เกิดตุ่มหนอง ซึ่งลักษณะของเชื้อราชนิดนี้จะแตกต่างจากสิวทั่วไปที่ไม่มีอาการคันร่วมด้วยนั่นเองค่ะ สอง โรคแพ้เหงื่อตัวเอง สำหรับอาการของโรคแพ้เหงื่อตัวเองนั้นจะมีสิวผดขึ้นตามร่างกาย หรือตามบริเวณที่มีเหงื่อออกเยอะ และถ้าผื่นที่ขึ้นนั้นเกิดจากอาการแพ้จะมีอาการคันร่วมด้วย แต่ถ้าพบว่าผื่นคันขึ้นเป็นตุ่มใส มีลักษณะคล้ายกับสิวอักเสบ ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีเพื่อหาสาเหตุของโรคนี้อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ สาม อาการติดคาเฟอีน ในวัยทำงานการดื่มกาแฟหรือชา ถือว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะคะ เพราะคาเฟอีนจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสดชื่น พร้อมที่จะทำงาน แต่เจ้าเครื่องดื่มเหล่านี้ก็คือสาเหตุของสิวบนใบหน้าของเราด้วยนะคะ เพราะคาเฟอีนจะไปกระตุ้นให้ไตทำงานหนัก ซึ่งส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนในร่างกาย แถมยังไปกระตุ้นการทำงานของเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดสิวนั่นเองถ้าไม่อยากมีสิว ก็พยายามลดการดื่มคาเฟอีนลงจะดีมากค่ะ สี่ โรคถุงน้ำในรังไข่ หรือโรคซีสต์ในรังไข่ ซึ่งโรคนี้มีสาเหตุมาจากการเกิดความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งอาการป่วยของโรคนี้จะไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ หรือบางทีก็คล้ายๆกับอาการป่วยทั่วไป แต่ถ้าหากสาวคนไหนที่มีสิวหายยาก และส่วนมากมักขึ้นตามบริเวณขากรรไกร ประกอบกับรูขุมขนกว้าง กินจุขึ้น อ้วนขึ้น นอนไม่หลับซึมเศร้า และยังมีอาการผมร่วงด้วย ก็ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่า นี่คือสัญญาณของโรคถุงน้ำในรังไข่ และเพื่อทางที่ดีควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ห้า อาการปกติของผู้หญิง ส่วนมากแล้วสาวๆที่อยู่ในวัยที่มีประจำเดือน มักจะพบเจอกับปัญหาสิวที่ขึ้นบริเวณปลายคาง นั่นก็คือสัญญาณบอกว่า สภาวะฮอร์โมนในร่างกายของเรากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง และถ้ามีอาการหงุดหงิดร่วมด้วย นั่นก็คือสัญญาณที่บอกได้ชัดเจนเลยว่า ไม่นานประจำเดือนจะมานั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ